โอ้แม่มิลาน
หนูนู่น โอ้ยมิลานไหมมิลานนี่
สนใจกันหน่อยดิลูกโก้ลูก
โอ้
ไม่สนลูก
ก็มิลานอยู่นี่ฉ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 ี่
เสียโอ้
โอ้โอ้
โอ
โอ้
้
โอ้ โอ้ยโอ้
ไงลูก
ย นี่ดูยังไม่ปิด โอ้โห
โอ้มิลานมิลาน
พี่ระวังโก้ไปขี่มิลานนะ
รู้แล้วรู้แล้ว
โอ้โห
โอ้
โอ้โหคุณแม่
โอ้คุณแม่แข็งแรงมากโอ้คุณแม่แข็งแรงมากไงลูกโอ้มิลานไม่ขู่เลย
โอ้โห โอ้ โอ้
โอ้มิลานไม่ขู่เลย
โอ้โห พี่โก โอ้โหสวัสดีค่ะมิลานมิลานมิลานจะมิลานจะเอียงท้องอย่างเดียวไม่ได้นะโถโก โกทำอะไรมิลาน โกทำอะไรมิลาน
ไปไปไป
เอาแบบมิลานพาเข้าบ้านหน่อยสิคะ
ไงลูกโอ้สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปไปไป
สวัสดีค่ะ
โอ้ก็มัน
สวัสดีค่ะ พี่ปุ๊สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับ โอ้ทุกคนทุกคน
ลานโซมไหม
ไม่
อ้าวสวัสดีครับ ดู
พี่สวัสดีค่ะ
จ๋าหมดเลย ไหนลูก
ลูกใครวะโก้อะไรวะ
พี่ระวังเดี๋ยวมิลานเดี๋ยวก็ไปขี่มิลาน อุ้ย
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอามาให้
อุ้ย
เพราะว่าโก้อะ
เฮ้ย
ก็มานี่
อันนี้ไม่ได้ไม่ใช้เลยคือตอนแรกก็ซื้อมาเยอะมากค่ะไอโก้ก็ไม่สนไม่ใช้เลย เคยโก้ให้แล้วก็จบเลยไอโก้ไม่ใช้แต่ว่าไอโก้เด็กมันจะ
ทำไมทำไม ทำไม
คนต้าแน่นอน
จ้าโอ้ ไงคะ
ต้าคนต้าแน่นอนเลยตัวนี้ คนต้าแน่นอนเลยลูกเอ้ยเหมือนลุงลุงเองเลยอ่ะ
เอาไม่ได้นี่ อืมอืม
ไงลูกขึ้นมาไหมลูก
ตัวนี้ตัวสุดท้อง
อื
ไงลูก
มตัวที่ทุกคนชอบ
โอ้โห
มา
ถ่ายรูปครอบครัวไหมลูก
ดีไหม
เห็นไหมถ่ายรูป
รอหายรอ
มันจัดยากนะ
รอหาย
ขนาดว่าจับมันมาเรียงกันมันยังเรียงกันไม่ได้เลยมันไม่ยอมมัน
มันยังไม่ยอมเรียงเลย
พอจับปุ๊บหนึ่งมันเงี้ยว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 
ร้านกี่เหรอ
ไงลูก
สีเทาพอมาดูตัวจริงสวยกว่าในรูปเยอะเลยอ่ะ
ไงลูกโอ้โหว่าไงลูกโอ้ยนมยังเต่งเลย
โอ้โหจะไปไหนคะ
นมยานแล้วว่า
นมยังเต่งเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวก็เข้าเหมือนเหมือนมู่หลานอ่ะ
โอ้โหนี่อะไรกันนะลูก โอ้ค่ะ
ห่วงลูกไหม
ค่ะค่ะค่ะโอ้ดูไม่ห่วงเลยค่ะโอ้
กับคนไม่ห่วงนะ
ค่ะโอ้ค่ะ
อืม อืมไงลูก อ่ะ แต่มันคงไม่อิจฉาลูกมันหรอก ใช่ไหมลูก
พี่ก็อิจฉาทับทิมตัวเดียวเขาไม่ชอบทับทิมตัวเดียว
โอ้โห ไงลูก
พ่อ
พ่อโก้
พ่อโก้ยังอยู่กับแนนไหมอ่ะ
ลูดอฟเหรอ ให้พ่อเลี้ยงก็ไม่ได้
เออ
พ่อเลี้ยงเป็นหมาพันธุ์แน่นอน เนี่ยไอตัวนี้ก็น่ารักจังอะ
เฮ้ยน่ารักทุกตัวเลยอ่ะ
สีเข้ม แต่จริงน้องแมนพูดก็ถูกนะอย่าแบบอย่าปล่อยไปถูกมาก
อืม
จะได้ขัดบ้านคน เขา โหจะไปอยู่บ้านบักเก็ตนี้แบบ <laughs> บักเก็ตที่บ้านไหนกระวัง แต่
เก่งนะเนี่ยคุณแม่
ลูกจีนนะสิ ไอตัวดำตัวไกลตัวนั้นไอตาชัดๆอืม
ตัวนี้ใช่ไหม